เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP 20 นะครับ อยู่ใน mod ของปี 21 เหมือนเดิมเนาะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นนักแข่ง Joharn Zargo กันนะครับ ก็เป็นคนที่เข้ามาร่วมกับสังกัด Ducati เนี่ยในปีที่แล้วนะครับ คือเข้ามาอยู่ในทีม Ducati Avintia เลยนะครับ ว่า Johann Zarco นี่ก็ หนีจาก KTM มาแล้วก็ไปหางานใน MotoGP นะครับ ไปของาน Honda ไปของาน Ducati จนสุดท้ายได้มาอยู่กับ Ducati Avintia นะครับ แล้วก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างดีนะครับ ได้อย่างยอดเยี่ยมเลย แล้วก็ในปีนี้เขาก็เข้ามาร่วมกับ Ducati Pramac เป็นการยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ก็ในทีม Pramac นี่ก็แน่นอนนะมันเป็นทีม satellite นะครับ มันไม่ใช่ทีมอิสระนะครับ ในเรื่องของรถเลยหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะดีกว่านะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ โอเค
The Sepang track is ready to welcome this latest edition.
อยู่ที่เซ ปังนะครับ สุดท้ายนะครับ ขึ้นไปครับ ถือว่าชูดได้ดีนะครับ Ducati นี่เรื่องของความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึง แต่ว่าแจ็คมิลเลอร์ทำไมมาลายเดียวกับเราล่ะ <laughs> เรียบร้อยครับ เกี่ยวใครวะเนี่ย อเล็ก ลอยเลย เอาแล้วลอสซี่ฮะ ล้มไป เหมือนจะล้มเองนะแล้วกวาดใครไปด้วยก็ไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับเรานะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นที่เขาอัปเดตใหม่หรือว่าเป็นที่ ตัว mod นะครับ คือผมรู้สึกว่านักแข่งเขาล้มเยอะขึ้นนะ นักแข่งแบบที่เป็น AI อ่ะ โอเค วิ่งลายในมาก่อน อุ้ย เกือบดีดฮะเมื่อกี้รถ เหยียบ apex ครับ apex มันลื่น โอเค โอ้ยนั่นไง นั่นไง <laughs> รถจะดีดอย่างเดียวเลย โอเค โค้งนี้ระวังฮะ อย่าเข้าแรงมาก ถ้าหลุดแล้วมันจะกลับมายากครับตรงนี้ เอเนียบาซินินี่ฮะล้มไป ตอนนี้ตามมิเกลโอลิเวล่านะครับ โอ้ จริงๆแล้ว Johann Zarco ถ้าเกิดใครจำได้นะ ปีที่แล้วเนาะ อยู่กับ KTM นะครับ แต่ว่าผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเสียดายไหมที่ว่าตอนนี้ทิ้ง KTM มานะครับ เพราะ KTM เองตอนนี้ก็คือดีขึ้นเยอะนะ จริงๆ Johann Zarco เองก็ไม่น่าใจร้อนนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย Johann Zarco เองก็ไม่ได้ทำผลงานแย่ไปกว่าโพเอสเปโรที่อยู่ในทีม KTM เท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าคงน่าจะไม่โดนเด้งง่ายๆนะครับ ถึงคราวนั้นเนี่ยรถดีขึ้นแล้ว ก็น่าจะ ขี่ได้ดีนะครับ เพราะ KTM ที่เขาอยู่เองก็เป็น KTM โรงงานนะเนาะ ความฝันของนักแข่งหลายๆคนก็อยากขึ้นไปอยู่ในทีมใหญ่นะครับ แต่โยฮันซาโก้ตัวเองก็ยังเหมือนมองว่า ยังไม่ให้ราคา KTM เท่าไหร่นะ เพราะว่า KTM ก็มันเป็นทีมที่เขาเพิ่ง เดบิวต์มาใหม่สุดนะครับ ซาโก้เองคงมองไปถึงแบบ ยามาฮ่าโรงงาน ฮอนด้าโรงงาน ดูคาติโรงงานอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าเขาเองก็เริ่มมากับยามาฮ่านะครับ แต่ว่าตัวสังกัดเขาที่เป็น Tech 3ดันมาเปลี่ยนไปทำทีมรองของ KTM นะครับ ตัวเขาเองก็ มีทางเลือกไม่มากนะ ก็คือ ในสังกัดของ KTM เนี่ย ใน KTM Factory เองก็สนใจเขาอยู่นะครับ ก็เลยต้องขึ้นไปนะครับ อ้าว มิเกล ริเวล่าฮะ ล้ม โค้งมรณะเลยตรงนี้ อารมณ์เหมือนที่เบอร์โน่นะ เบอร์โน่มันจะมี โค้งเหนือที่ AI ชอบล้มกันนะครับ สำหรับเกมภาคที่แล้วเนาะ ภาคนี้เป็นที่เซปังนะครับ โอ้ ลืมเข้าเกียร์ไปหลายจังหวะเลย ข้างหน้าเป็น ท่านนายพลแฟรงค์นะฮะ ฟังโก้ มอร์บิเดลี่นะครับ เราเอาตัว ratio เยอะเกินไปนะครับ แรง torque มันเลยหนัก แต่ว่าพอปลายปุ๊บมันไม่มีนะครับ โอเค โค้งแรกนี่เบรกหนักนิดนึงนะครับ เอ้าท้ายลอย เสียเลยครับ ดูคติผมเบรกก็ท้ายลอยตลอดเลยนะ ถ้าให้ขี่ดีและชอบน่าจะเป็น ยามาฮ่ากับ Honda นะครับผม แต่ครั้งที่ลงแข่งตอนนั้นเลือกเป็น KTM เพราะว่า สมัครช้านะครับ <laughs> ก็เลย คุยกับน้องในทีมว่าเฮ้ยเอาเป็นอะไรดีวะที่เราแบบจะได้อยู่ด้วยกันเป็น teammate กันก็ คุยกันว่าKTM ก็ดีนะ มันก็ไม่แย่นะครับ KTM เนี่ย feel จริงๆก็เหมือน Honda นะครับ แต่ว่ารถเนี่ยมันจะหนัก กว่า แล้วก็ ในเรื่องของการเลี้ยวการอะไรเงี้ยมันจะทำได้ช้ากว่า เรื่องของความแรงก็ น้อยกว่า Honda นะฮะ แต่พอในเกมเขาเปิด balance performance ในรอบของการแข่งแล้วมันก็ช่วยได้นะครับ เรื่องของความแรงมันก็ โอเคขึ้น แต่เรื่องของน้ำหนักนะฮะ การพลิกโค้งอะไรเงี้ยของ KTM จะหนักกว่า Honda เวสฟอโลนะครับ กับพาในพลแฟรงค์ หน้าสุดน่าจะเป็นมาเกตนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า <laughs> เดาไปก่อนนะ ตอนนี้เราพยายามเบรกไม่ให้ท้ายลอยนะครับ แล้วก็ รอบนี้แหละ ขอดูดติดนะครับ ขึ้นได้แน่นอน นิดนึงครับ ลองแย่ดูแล้วกันนะ โอเค โอ้บาเล็กน้อยครับ แต่ว่าขึ้นท่านในพลแฟรงค์ได้คนหนึ่งฮะ ต่อมาก็ตามเอสฟาโลนะครับ เหมือนที่หนึ่งจะเป็นมาเกตจริงๆด้วยนะ ว่าเห็นชุดเป็นส้มๆเหมือนกัน ว้าวว้าวว้าว ชนไหม <laughs> ไม่เหลือ มารยาทในการขับขี่นี่ number one จริงๆ โอ้โห โดนคืน2คันเลย ใส่เกียร์ผิด ได้อยู่ฮะ เราไม่ตามมาเกตแล้ว เล่นกับกลุ่มนี้แหละ มันดี หลายการแข่งขันอีกประมาณรอบหน่อยๆนะครับ โอเค คือถ้าเกิดว่ามัน ผมไม่ต้องไปโฟกัสกับการเบรก ระวังเรื่องการเบรกมาก มันก็จะ ดีกว่านี้นะ เพราะว่าอันนี้มัน Ducati ผมยังไม่เข้าใจ step การเบรกมันนะครับ หรือเป็นเพราะผมปรับไอตัว anti wheelie ก็ไม่รู้นะ มันก็เลยแบบ เบรกแย่หน่อย ผมลองขึ้นดูแล้วกันนะ anti wheelie เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีผลกับข้างหลังด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ข้างหน้านี้แน่นอนนะครับ เรื่องของล้อเนาะ โอเค โดนเอสพาโลฮะ แต่คืนได้แล้วทางตรงนะฮะ โอ้โห ลื่นเอเปกนิดนึง ได้เยอะ ดูดคืนไหม เขาไม่ดูดคืนนะครับ บอท ลอยไหม ไม่ลอยนะครับ โอเค แต่บานว่ะ <laughs> ไม่ลอยแต่บาน โอเค มาเกสนี่ข้างหน้า4วิกว่านะครับ Final Lap แล้วผมไม่ตามหรอก โชฮันซาโก้เองก็เป็นคนที่ อยู่มาหลายทีมนะครับ คือเริ่มมากับ Yamaha Tech 3 ซึ่งเป็น Yamaha ทีมรองนะครับ คนที่อยู่ในทีมรองก็คงมีหวังว่าอยากจะขึ้นไปอยู่ในทีมโรงงานนะครับ ของสายตัวเองอะเนาะ แต่ปรากฏว่า คือ Yamaha เนี่ยไม่ให้โควต้าของ Tech 3 ในการทำทีมรองต่อนะครับ เพราะว่าจะยกให้เปโตนาทำแทนนะครับ คือ Yamaha เองก็ไม่ผิดนะที่อยากให้เปโตนาทำแทน เพราะเปโตนานี่ทำแล้วก็ค่อนข้างที่จะปังอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าทำดีอยู่ แต่ Tech 3 ก็เลือกไม่ผิดนะครับ ที่ไปเลือก KTM เพราะว่าพอมาในฤดูกาลนี้ก็คือ KTM เนี่ยเขาให้สเปค แบบที่เป็นสเปคเท่ากันทั้งทีมรองแล้วก็ทีมโรงงาน และพอมาปีนี้นะมันก็ดีทั้งคู่นะครับ ดีทั้งคู่ก็คือเปโตนาสก็ดีนะครับ KTM ก็ดี ทีมรองกับทีมโรงงานก็ขี่เหมือนกันฮะ KTM โอเค Final Lap นะครับ ท่านนายพลแฟรงค์นี่หลุดไปไกลอยู่พอสมควรนะครับ อุ้ยโดนเอสโลดูดคืน <laughs> เกือบโดนเหมือนกัน วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาเล่นเป็นโย
Soon, cameras will take us to the podium to see the award ceremony.
ฮันซาโก้ในทีมดูคา
But in the meantime, let's take a look at the final ranking of the MotoGP
ติพาแม็กนะครับ ก็จบอันดับ2 นะครับ วันนี้มีจังหวะผิดพลาดเยอะครับ
class.
shift เกียร์พลาดบ้างอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผมเองกำลังลองกลับมาเล่นเป็น manual ดูนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามกันอยู่ช่วงนี้อดใจรอนิดนึงนะครับ อาจจะมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยบ้านผมก็เลยทำให้ผมเนี่ยอัปโหลดคลิปได้ช้าลงนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวไว้ประมาณนี้เลยกันนะครับ โอเคครับ ไปแล้ว